ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่คณะวิทยาการจัดการทุกทุกท่าน อาจารย์หวังว่าวิชาการที่ได้รับไปจากที่ได้เรียนตลอดระยะเวลาที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้นไม่ใช่เพียงแค่วิชาการเท่านั้น แต่เราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการที่จะอยู่ในสังคม เพราะฉะนั้นเมื่อเราจบไปแล้ว ไม่ใช่ว่าความรู้จะการเรียนรู้จะสิ้นสุดณวันนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากบัณฑิตทุกท่านว่าเมื่อจบออกไปแล้วสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในประสบการณ์ในอาชีพหน้าที่การงาน ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆที่เราจะได้เรียนรู้ระหว่างทำงานนะคะซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันอาจารย์ก็หวังว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปจากห้องเรียนก็จะเป็นตัวเสริมให้กับเราได้ใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตอย่างเจริญก้าวหน้าและมีความสุข เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงขอฝากบัณฑิตทุกท่าน สิ่งที่ท่านได้ไปนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ซึ่งจะนำมาซึ่งความมีชื่อเสียงมีเกียรติยศ จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เป็นการเชิดชู วงตระกูลของของคุณและในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และคณะวิทยาการจัดการ อาจารย์ขอฝากความหวังไว้ด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกรอบ